สบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกคนพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเงิงเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้เอามานั่งท่ารถโดยสารอยู่ปากทางพี่น้องบ่าวใจมาส่งแล้วก็เมื่อมากับเจ๊สายพี่น้อง
พี่น้อง
พากันขึ้นสวรรค์พี่น้องเอ้ย ได้เขาแน่พี่เด้อพี่น้องสอบอยู่พุ่น เขายายแปรแล้วเขาเจ๊สายแล้วก็เขาเฮาคนละขอนกะคุขอนนั้นขอนกระสอบพี่น้องคนละขอน
เสือเนาะ เป็นเสือน่ะโลละ800 ซื้อเสือ ว่าถ้าสิ มาขายตรงนี้เด้อ
อืม สิพากันขึ้นไปลัดอัน แม่มาแต่เมืองนอกพี่น้อง เอาข้าวยายแปรแล้วก็เทา ยายแปรขึ้นไปให้พี่น้อง อันนี้ก็ กระปูคายพี่น้อง นี่กระปูคายแล้วก็ แกงหน่อไม้เพิ่นน่ะแกงหน่อไม้ ฝีมือแม่ใหญ่เงิงเพิ่นน่ะอยากกินแกงขึ้นมาให้กินแหน่เด้อเพิ่นน่ะแกงใส่ถุงหูขึ้นไปแม่ใหญ่เงิงแกงให้สดๆเลยเทาก็ได้บ่หลายปานใดพี่น้อง ได้ดอกลาบหนึ่งเนาะ
ข้าวแห้งน้ำ ข้าวสดน้ำ
อันนี้ลาบหนึ่งได้อยู่แล้วเนาะ
กินเถอะเนี่ย
จังบ่อยากจังบ่มักลูกชิ้นอันนี้ รถเขาเจ้าออก9โมงกว่าพี่น้อง8โมงกว่า8โมง50มาฮอดเฮาก็สิโมง9โมง20 9โมง30นี่แหละเพื่อเขาจอดเอาคน เฮาขึ้นฮอดสวรรค์ก็สิโมง10โมงกว่าเนาะ ขากลับลงมาก็สิโมงค่ำพู้นล่ะ บ่ได้เอารถส่วนตัวเจ้าของไปพี่น้องเอ้ย มันกำลังเร่งคุมปลูกหมากโมพี่น้องเอ้ย ก็ เลยพากันนั่งโดยสารไปเอาที่สะดวกเจ้าของเนาะ ไปรถโดยสารก็บ่แม่นสิบ่สะดวกได้พี่น้อง สะดวกได้พี่น้องเอ้ยย่อขึ้นรถแล้วก็ไปโลดเขาจะไปส่งฮอดที่ ค่ารถก็ ถ้าเป็นเงินบาทก็น่าสิคนละ100แหละแต่ค่าเครื่องยังบ่รู้เนาะ คนละ100คือเก่าอยู่บ่ว่าค่ารถ
เก่าเลย คนละร้อยตกรถเลย <laughs> ยืมพัวมากัน ก็ไปก็มา200เท่านั้น คนละร้อยตกรถเลย
ตกกะย่างเลยสวรรค์ให้ผัวไปลัดเอา
เนาะ
ตกกูใช้ไก่ผัวไปลัดเอา ถ้ามันตกคักๆนะมันได้ไปลัดเอารถดอก
บาทกับเขาบ่มีเวียกพายุมันเสียเวลาของเฮา
มีเวลาก็ได้ไป เอาพี่น้องรอชม ขึ้นรถพุ่นละพี่น้อง 9 โมงกว่าเข้ามาแต่ว่าขึ้นรถผิดคันเมื่อกี้นี่แบกกระต่ายย่างก็ไปใส่สงอกสงอกเลย
เจ้ากำลังสิตามกดแล้วเนาะเจ้าผู้ประจักษ์ขั้นโหลดเออตามกดลานขึ้นโหลดลานป้าขึ้นโหลดปิดโอ้ยแม่ค่ะ
เจ้า
เขาก็จนดีใจ
เจ้าของก็บ่จักหน้าเขาคือกันนะอันพวนสิไปขึ้นรถนำเขาแต่ก็ฮู้แต่ชื่อว่าไอ้ดำจะเสือจักผู้ใดเป็นดำ <laughs> กันขี่บ่ดูดมาข่อยดำเด้อก็ไม่ได้ขึ้นแหละ
กินหนักก็จะได้อมหนึ่ง
<laughs> หิวหิวสิไปขึ้นกองเกาะกองเกาะแล้วเพราะว่าบ่แม่นดำเด้กลับคืนมาอีกเลยจังได๋เราสิด่าหัวเราอุตส่าห์บอกว่าคันรถเขาไปบีบแกอะไรจะไปขึ้นเด้อถ้าอ้ายเด้อมันจังสิแล่นไปขึ้นคันใหม่อยู่ <laughs> พอดีเนาะเฮ้ยเขามาหาบ่เห็นเลยโทษหนาจ้างเขาก็บ่ท่าเอาบัดนี้
เอาสิโทษด่าเอ้ย
เออ
เนาะคือเป็นเอานะสิวะ
น้องคือว่าบ่มีสัจจะแท้ว่ะ ว่าแล้วผัดแล่นขลาดไปขึ้นคันใหม่ไปเฉย โอ้ยอ้ายเอ้ยน้องลืมรถน้องบ่จื้อรถอ้าย
อยู่เพิ่มเติมมาได้ดีคิวนี่ฮะก็ออก
คันคิวนี่น่ะออกปกติน่ะคิวนี่ออกแต่เฮิงแล้วแต่ว่ามันลัดเอาคนมานำทาง จอดหันจอดนี้ เดี๋ยวจักหน่อยจั่งโทรหาเลาอีก เกือบ
2 เดือนหัวปีห้านะ ฮะ
ขี้ฝุ่นพี่น้องเอ้ย รถมาแล้วบ่
โอ้เห็นจัว
แม่นเฮานี่ลุงมาย่อข้าวเฮาละแม่
อันนี้เอาขึ้นน้ำบ่
อืมไปค่ะ สิไปแล้วนะพี่น้องเอ้ยบาดนี้ขึ้นสวรรค์พู้นแหล้วบาดนี้พี่น้อง
บ่ได้นั่งรถสองแถวแต่โดนและดะ
เนาะ
โดนนั่นที่ไหน
อ่ะย่างก่อนดูตัวน่ะเต็งสิแคปแป๊บหนึ่งนี่ หันหน้ามาดู เออ ฮอดหลักสามแล้วพี่น้อง ปิ้งไก่
กินแกงไก่มาแล้ว
โตกระเดเห็นว่าโตปากต้องสวบกลับลงตอนรถเราออก <laughs> ไปเลย
ไข่นกไข่ลูกบ่ ไข่ลูกไข่ลูก ไข่นกอะไรไข่นกหรือว่าไม่ไข่ลูกวะ
45 5 6 7 สวมมันไม่เคยทางหลังเลย
แต่ค่ารถก็ยังสิบ่จุกนะ
<laughs> ไปสวมปิ้งไก่เคยว่า
ตั้งว่า70,000
อยู่สถานยังไง ไปบ่เลย หากก็มาฮอดตลาดพี่น้องตลาดสวรรค์ไซ แค่คันโตอยากเขาคือบ่ลงไปซื้อเอาน้ำมะพร้าว ค่ารถคนละ70พี่น้องแต่ค่าเครื่องเขาจะบ่ทันเอาเนาะ ไม่ใช่บัตรลงพู้นแหล้วเขาเจ้าจั่งสิเก็บเอา
อันนี้แบ่งนะ นี่แต่กับปลาจะมาอะไรปลาเดือด
มาฮอดแล้วพี่น้องมาฮอดแม่เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เจอกันครั้งแรกพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาหาอยู่สะหวันนะเขตพี่น้อง พี่น้องคือสิจื้อได้อยู่บ่ว่าเฮือนหลังเราเคยมาเทื่อหนึ่งนั่นแหละพี่น้อง ตอนนั้นมากับเจ๊เกาเหลาแหน่เด้อเนาะตอนน่ะ กับอันเบาใจ ตอนนั้นเราบ่ทันท้องเด้อเนาะแม่ตอนมาตอนนั้นน่ะ
ท้องแล้วออกลูกแล้วไปกินอันของอันนั้นเด้
บ่ตอนที่หนึ่งอะเด้แม่ตอนที่หนึ่งน่ะยัง
ตอนที่สองมากินอัน
<laughs> ไปกินห่านอันน่ะบุฟเฟ่ต์อยู่ห่านอันน่ะ
เขาว่าโอ้ยขอเป็นโทษเลยเนาะเขาว่า
<laughs>
โอ้ยลูกนะเป็นเดือนหนึ่งไปกิน
บ่แม่นเดือนปลายบ่แม่ตอนน่ะ
บ่สาม
สามบ่
เออ ไปกินซีฟู้ด
เออ
คอยแล้วโอ้ย
แล้วจื้อกับเราอีก
นี่โทรหาคนนี้โอ้ยบอกให้เราต้มมันนั่นกินแน่ต้มมันนี่กินแน่นี่โทรหาคนนี้นี่
เบิดยาอยู่กระทงหนึ่งมื้อเอ้ยเบิดอัน
โอ้ย
ตอนน่ะเบิด
คอยว่าไปอยากเบิ่งเพิ่นเป็นนะพ่ออยากเบิ่งเพราะว่า
7,000 บาท อันแม่ทางเมืองนอกเพิ่นนั่นส่งเงินมาให้ค่าหมอเบิด7,000 บาทจั่งได้คืน
ว่าเด้จะไปกินเขาก็จมอยู่ให้โอ้ย
<laughs>
แต่ว่าเขาก็ว่าเอานั่นให้กินแน่นี่ให้กินแน่
อัน สงสัยว่าสิผิดอันตัวมันเป็นซี้นที่มันเป็นผาอันตอนเด้แม่กินสองตอน
อ๋อ
เขาเจ้าว่ามันเป็นซี้นควายบ่ซี้นอิหยังแหละผู้ซื้อก็ผิดแหล้วเนาะใหญ่
เออปนกันคันจะกินซีฟู้ดบ่เป็นหยังบ่ซะ
แม่นคันถ่อๆน่ะสิบ่เป็นหยังอันมันมีซี้นที่มันเป็นพานมันๆเราบ่รู้ว่าซี้นงัวหรือซี้นควายเขาเจ้าว่าย้านถูกซี้นอั่นควายดอนบ่จักว่าซั่น
มันเจ็บหัวเนี่ยมันอันนั้นมันทรมานตอนเป็นไข้
เฮาลุกมาเที่ยงคืนแม่เฮาว่าสิไปอั่นเข้าห้องน้ำผัดหัวซักกระเทียมกุ่นโลดเฮาว่านอนบ่อิ่มบ่เข้าไปเพราะว่าเหือแตกเหือแตนออกบัดนี้
อืม เออ พอเฮาบ่อยากเบิ่งเพราะว่าโอ้ยเนาะซ่าเฮาเป็นน่ะเฮาเคยผิดนั่นน่ะ
โดย
มื่นหูมื่นตาบ่ขึ้น
แม่นเราเคยผิดหลายเทื่ออยู่หากมีตั้งแต่หวานเฒ่าแม่
อืม ตามแขนกับทางแขน
หวานเฒ่าแม่กับอั่นซักยาละเข็ม
อืมซักยาแล้วจังไข้
โดยหากไข้มาหากหลายเทื่อฤทธิ์ดำ
แม่เพิ่นมาเที่ยวพี่น้องมาเที่ยวยามลูกยามหลาน จักปีแล้วแม่เจ้าบ่ได้มานี่หรือว่ามาคุปีบ่
โอ้ยมาปีกายน่ะ
โอ้เพิ่นมาเที่ยวคุปี
หากบ่ได้ไปไสปีกายนี่มาหน่อยเดียว
เป็นบุญวาสนาได้พ้อกัน
แม่นนั่นแหละ
คือว่าสิลงไปหาก็นำว่าสิไปเลาะแถวบ้านพวกเจ้า
ทางมีบุญบ่ได้พ้อกันเด้เนาะแม่ แม่นบ่ได้ โดยมีบุญเลยจังมา
ก็เลยว่าเออ บางเทื่อมื้ออื่นก็ขึ้นไปเวียงก็
อืมเฮามาเนาะมันเวลามันผัดบ่ได้หลายปานใดเนาะแม่
เออสิไปได้ อืม เดือน29มื้อมา
อ๋อ
ซื้อปี้ยนต์ละมาแล้วบ่ได้จองพอสิว่าอันนั้นน่ะบ่ได้จองนี่คือแต่เก่าเด้แต่เก่าจองไว้ อันนี้ซื้อละมาแล้ว อยากมาละคิดอยากมาละมานะ
ได้ของฝากอีกได้พี่น้องแม่นะ
เอ้ยของฝากนี่คือดี
เจ๊สายก็ได้คือกัน
คือดีแล้วอยากโอ้ยสิบุญวาสนาสิได้ใส่บ่เนาะก็เลย
เด้ ดีใจพี่น้อง
คืออีต้นโอ้ย
อัน
จมกับลูกผมดูว่าซั่น ก็เลยว่าอยากซื้อ
กระเป๋าพี่น้องเอ้ยเจ๊สายได้สีดำเฮาได้สีน้ำตาลพอดีสีถูกใจเลยอะนะ
บ่แม่นดำได้เฮ้ย
มันอยากออกอะนะเว้ย
ฟ้าออกเขียวออก
ออกจั่งใด
โอ้ออกฟ้าอ่อน
งามงาม
ก็งามหั้นแหละ ถูกใจ
เห็นเพิ่นสบายของเขาก็ได้ก็เลยว่าอยากซื้อให้
งามพี่น้องเอ้ย ถูกใจอีหลีหั้นแหละ
ก็น่าสิไปหลิ้นนำอยู่บ้าน
โดยแม่
ไปให้แม่ใหญ่เยิงเฮ็ดให้กิน
โดยยินดีต้อนรับแม่ไปโลด
เห็นเพิ่นกิน เออเห็นเพิ่นเฮ็ดกินก็เป็นตาแซ่บเลย
คันอั่นคันมีเวลาก็คันอีแม่บ่ทันเมือคันอีแม่ได้ลบลงมาสวรรค์ก็ลงไปก็ได้อีแม่สิเป็นหยัง
บ่แล้ววันนั้นน่ะวันศุกร์นี่ก็เมื่อแล้ว
วันศุกร์มื้อนี้วัน
วันศุกร์
มื้อนี้วันหยัง
พุธ
วันนี้วันพฤหัสมื้ออื่นวันพฤหัส
พุธหรือพฤหัส พุธบ่ พุธ
สองมื้อก็เมื่อจักหน่อยก็ไปซื้อเครื่องนี่ก็เมื่อ
อ๋อ อ๋อ
หาเลาะซื้อเครื่องไว้
มาผู้เดียวนี่บ่แม่
ผู้เดียวนี่แหละ
อืม
ปีกายนี่มากับน้องสาวน้องสาวเลยเพิ่นคาเวียก
โดย
วันนี้ปีหน้าสิมานำกันอีกคันได้มาก็สิมาอีก อยากมากินหมักบัวหมักไม้หั้นแหล้วบ่ได้มากินอันอื่นน่ะกินเบิดแล้ว
กับอยากมาเยี่ยมมายามหั้นแหละเนาะแม่ไปทางพุ่น
ย่างเคยมาแล้วย่างอยากมา
โดย
มันแบบมาแล้วมันเนาะบ้านเฮาเนาะมันเคยอยู่เนาะจักได้
แม่นหั้นแหละ
หนีไปนี่ก็40ปลายปีแล้วได้
โอ้ จากบ้านไป40กว่าปีแล้วพี่น้องแม่เพิ่นก็เดะกลับมาเยี่ยมยามบ้าน
ไปอยู่พุ่น 43ฟัง45ปีแล้วหนีแต่บ้าน แต่
อืม
คือเห็นแต่น้อยนะ
ไปสร้างครอบครัวอยู่พู้น
คือเห็นแต่น้อยไปอยู่บ้านนอกแล้วก็ อยากมา ว่าแบบเฮามาแล้วเฮาก็ บ่ได้เจ็บต้นเจ็บโตได้นี่อันนี้ก็ย่างบ่ได้อันนี้ก็ยกบ่ได้ ต้องได้ใส่หัดมือบัดมาพี่เพราะว่าบ่เป็นหยัง
อืม อืม
หากแต่ว่าแขนนี่ยังยกบ่ได้
อ๋อ
ตีนมือบ่เจ็บบ่ปวดแบบมันถืออากาศนะ
อ๋อ
ธรรมดานี่หัดเด้อหัดเบิด
โดย
หัด คันบ่หัดมันปวดมันไข้ อันนี้
บัดมาพี่ผัดบ่ได้หาดบ่แม่
ว่าบ่ได้หัดบ่ปวด
อ๋อ
มันสิแทงสิปวดสิเจ็บ เฮาก็ตีงบ่ได้ บัดมานี่เพราะว่าเซาเอาซื่อๆว่าสิไปเป่าได้นี่
อืม
บัดมาแล้วมันบ่เป็นหยังอยู่ซื่อ ก็เลยว่า
อืม
อยู่ไปก่อน คือสิถืออากาศ
โดยอากาศบ้านเฮาโล่งดี
อืม
มา บ้านเกิดหั้นเนาะแม่ มันก็มีแรงแหล้ว
มาก็มาหาเพิ่นนี่แหละอันนี้ก็หลาน
ผู้นี้น่ะเอื้อยเจ้าบ่แม่
อันนี้บ่อา
อา อ๋อ
เพื่อนเพิ่นอยู่พุ่นได้ไปอยู่บ่เพื่อนอยู่แคมป์บ่ได้ไป
ทางตลาด ตลาดน้อยโพธิ์สวรรค์
อืมบ่ได้ไปแม่
เออมาแล้วมานี่เลยโลด
โดยมีแต่มาก็มานี่
มาหาพวกเพิ่นนี่แหละ พี่น้องก็บ่มีได้เลย
อย่าคือเคยเห็น
อืม
คือเคยเห็นตัวว่าอยู่ใหญ่
ได้บ่
เพิ่นอยู่นี่แล้วก็แม่พวก
ตัวว่าอยู่
นี่ค่ะ
จ้าคือเคยเห็น
เคยว่าเออ
แบบมันคุ้นๆเนาะมันคุ้นๆนั่นแหละแบบ
เออ
เจ้าน่ะเป็นคนอยู่พี่เลยโลดบ่แม่หรือว่าโอ
แม่
พี่เลยเด้อ
อ้ยู่สวรรค์ บ้านพอก็อยู่แก้งกอก
อืม
บ้านแม่อยู่สองคอน
เพิ่นอยู่นี่ล่ะ
บ้านนา
อืม
เฮาว่าเคยเห็นหักขึ้นบ่สวด
เออ
ก็สิเห็นแหล้วแบบ
ไปบ้านนอกไปบ้านไหนเนี่ย
ผ่านๆหั้นผ่านนี้แต่ว่าเห็น
เคยไปบ้านนอกไปบ้าน
บ้านนอกบ่ก็ บ้านเพิ่นเป็นอันนั้นก็ดินเนี่ยบ่ทางบ่ได้ไปจักเทื่อ
อืม
เห็น เทื่อก็ไปอยู่ทาง อัน แกงกอกแล้วก็ไปทางปากซองกันได้ไปกัน อันนั้นทางบ่ได้
บ้านพวกเจ้าบ่ฮอดปากซอง
ยังแม่ยังบ่ฮอด
จากบ้านเฮาปากซ่อง10กว่าโลเนาะ
บ่ฮอดนาตะเคียน นาตะเคียนบ่นาตะเคียน
แม่น น้องนกเขียนนั่นเด้แม่ทางแหว่อยู่ในแจวัดน้องนกเขียนน่ะ
เออ
ทางแม่ข้างวัดทางใต้
เพื่อน บ่
ข้างวัดทางใต้
เขาเคยไปแต่เฮ้ยเทื่อนึงแต่นาตะเคียนนะอันน่ะ พี่น้องต้องพี่น้องทางอันน่ะ ทางอันผัว แม่เพิ่นเสียแล้วอันนี้ไปเอาเมียอยู่หานอยู่บ้านนาตะเคียนน่ะ อืม แล้วมันอยู่ทางคำใต้ทางบ่ใต้ แค่วัดบ่หรือว่าทางข้างๆนี่แหละ หรือว่า
ไผสันเสียอยู่บ้านพวกเจ้า
โอ้แต่โดนแล้วหลายปีแล้ว
อัน เมียพ่อใหญ่เพชรบ่
เออเออ
อยู่บ้านพักหวย
อันเราขับรถอันน่ะเราขับตะกี้เราขับรถโดยสารบ่
พ่อใหญ่เพชรบ่
แม่นบ่ อันยายไม้บ่ บ่ได้แก่บ่ ลูกเราบ่คือว่าไผวะ คนสูงๆบ่ คนสูงๆคนสูงๆดำคนสูงๆดำบ่
คนยังสูงดำ
อืม หากเพิ่นไปเอาเมียหานเอาเมีย
ปีกายนี่ติดต่อนางสีมา สิซอยเพิ่นอันซื้อจิล้อ
อ๋อ
เว้ากันคักแน่แหละ ทางร้านก็ติดต่อไปสิขุดให้เจ้าให้ ขุดดึงบล็อกเพจเอาบ่อันนั้นนะ บ่ได้ตัวครึ่งสิอยู่เมืองนอกกับร้านสิเป็นผู้ผากไปให้สิซื้อซอยเพิ่น เอ๊ะได้ว่าจะลบกันดีๆ
โอ้ยแม่เอ้ย เอาน้ำอีสี
บล็อกเพจนี้เลย
เอาน้ำอีสีโอ้ย
อยากซอยเนาะอยากซอยซื้อ
เอาน้ำสีแม่เอ้ย สบายดีล่ะ
เออสบายดี
มาแต่โรงเรียนบ่ โอ้ยใหญ่หลายตัวนี่มาเห็นตอนนั้นยังบ่ได้ใหญ่ส่ำนี้
เออ
น้องนี่แหละ
ได้ให้นั่งอยู่นะ
มาแล้วน้องมาแล้ว
อืมนี่มือในตีนให้ปลุกอปิกอยู่
สบายดีเพิ่นน่ะแม่ลูกสบายดีแน่ลูก
ใหญ่แหละ มาตอนนั้นยังบ่ได้ใหญ่ส่ำนี้
ตัวบ่ถามตัวจื้อเอื้อยอยู่บ่
ว่าสิถามอยู่ตอนนั้น คือสิบ่จื้อเด้อแต่เหิงมาจักไปจักหย่ามา
ตอนเราพากันไปกินนี่เรานั่นนี่คนละพงเนาะ
ไปนำตัวบ่
ก็ไปแหละ
ไป
ไปแหละกินเออ ไปหลายหลายหลายคน
โอ้ยก็ว่าโอ้ยเพิ่นเป็นแล้วนั่นก็ว่าโอ้ยเป็นโทษแล้วเนาะ จมกับพวกนี้นี่โทรมาจมมัน
อันเอื้อยเด้ละแสดไปถามเป็นแนวใดเอื้อยผู้นี้กับอันเอื้อยผู้หนึ่งนะละแสดไปถาม
เออผู้นั้นเพิ่นได้หลาน
เป็นแนวใดเพิ่นว่าเพิ่นแสดไปถาม
เพิ่นได้หลานเพิ่นบ่มา
ไข้แน่ละบ่เพิ่นว่าตอนเฮาผิดกรรมมาเด้
เออ
ไข้แน่แล้ว
น่าอยากไปกินมาถนามาแต่เช้าเพิ่นอยากไปกิน
เออ <laughs>
หาเลาะเล่นแคมป์คองจะไปกิน มันได้กินหอยแครงครับ หอยซีนปานหอยแครง
โดย เอาพี่น้องเอ้ยถาเบิ่งถาชมต่อไปเด้อพี่น้องเด้อเฮาสิลาซะก่อนมาพบมาเจอกันแล้วพี่น้องเอ้ยกับแม่เพิ่นมาแต่เมืองนอก
สบายดี
<laughs>